เกิดอะไรขึ้น กรรมกรข่าวคุยนอกจอปลิวอีกแล้ว หลังสรยุทธเอ่ยชื่อคนนี้ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอก็ได้พูดถึงเรื่องราวข่าวสารทั่วไป โดยได้เริ่มเปิดประเด็นจากนายคิมสิริทวีชัย ซึ่งเป็นประธานกรรมการประชุมผู้ถือหุ้น ไอ ที วี และเป็นคนเซ็นเอกสารการประชุม โดยเฮียสรยุทธได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าคิมยังอึน เพราะผ่านไปสามวันแล้ว ตั้งแต่มีหนังสือบอกจะตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ประธานคิมก็ยังนิ่งอยู่ ถ้าไม่เรียกว่าคิมอย่างอื่นแล้วจะเรียกว่าอะไร จากนั้นก็ได้มีการกล่าวถึงแมวที่รับเข้ามาใหม่อย่างเลอะ ทันใดนั้น คลิปก็ได้ตัดไปหน้าตาเฉย จบแบบงงๆ อย่างไรก็ตามรอบนี้แม้คลิปจะตัดไปในช่วงต้น ทางรายการจึงได้เปิดไลฟ์ใหม่อีกคลิป เห็นได้ชัดๆว่าเฮียสรยุทธกับน้องไบร์ทยังงงๆอยู่ว่าคลิปปลิวเพราะอะไร แถมคลิปใหม่ก็มีคนดูเพียง สิบหก คนเท่านั้น จากนั้นเฮียสรยุทธก็ได้กล่าวว่า ท่านผู้ชม ตอนนี้สิ่งเดียวที่จะทำได้ คือพนมมือแล้วสวดมนต์ พร้อมทำท่าประกอบพลางไปด้วย เมื่อสวดมนต์เสร็จยอดคนดูก็เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อย ก่อนที่จะพุ่งเป็นหลักหมื่น ส่วนสาเหตุที่คลิปปลิวนั้น เฮียสรยุทธก็กล่าวกับน้องไบร์ทแบบทีเล่นทีจริงว่า อาจเป็นเพราะเราไปพูดถึงซีรีส์เกาหลีท่านประธานคิม ประธานคิมอาจจะโกรธ เป็นรายการข่าวมาเล่นซีรีส์เกาหลีทำไม พูดจบเฮียสรยุทธก็ปล่อยให้น้องไบร์ทจัดรายการ ส่วนตัวเองนั้นก็ได้เดินออกนอกจอเพื่อไปเช็คว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายของใคร ทำไมคลิปถึงปลิว ทำไมคนดูน้อยลง ดูจริงจังมาก ได้ยินแว่วๆว่าต้องไปเช็คถึงชั้นสิบของสำนักงาน เมื่อเฮียสรยุทธกลับมายอดคนดูก็พุ่งขึ้นราว สองหมื่น แล้ว ส่วนสาเหตุที่คนดูยังไม่เยอะอาจเป็นเพราะว่าคลิปเก่าจบแล้ว ไม่รู้ว่ามีคลิปใหม่ ฝั่งทีมงานก็ตะโกนออกมาว่าไม่เกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแน่นอน